แกถ่ายวิดีโอไว้ใช่ป่ะ ขอถ่ายวิดีโอผู้ชายแล้วกัน เดี๋ยวมันจะหมดอ่ะเอ้ย memory มันเต็มอ่ะ
งึงงงักงักมันเป็นงึงงงักงัก งึงงงักงักมันเป็นงึงงงักงักมันเป็นตะอึกตะอัก จังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอน ลงเซ็งเลงมันเป็นโซลงเซ็งเลง โซลงเซ็งเลงมันเป็นโซลงเซ็งเลงมันเป็นบะลงบะเลงมันเป็นพุงเก่งเซ็งเซ็ง ลงลงเลง จังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอน อย่างเดียว กินเรามันเข้มมาซุนมาแจมมันกำแหลมมันนึกนึงนะมันมันอะไรช่วงว่าช่วงว่าจังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนถอนแล้วจังสี่ตัว ว่า มันเป็นว่า คือสองว่า ว่าว่าจังสั่นจังสี่ซะ จังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอน สองลองเสียงแรงมันเป็นสองลองเสียงแรง สองลองเสียงแรงมันเป็นสองลองเสียงแรงมันเป็นบอลลองบอลเลงมันเป็นคือโซ่บอกเองมันเป็นเซ็งเซ็งมันเป็นลงลงเลง จังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอน อันเราลมมันมันก็มันยำมันก่อนกยำมันมันไหนมันถอนละช่วงละช่วงละจังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอน ถอนแล้วจังสี่สู้ ว่า มันคือว่า มันสวงวะ คือว่าวะ สักเอาจังสี่ซะ
ไม่ไหวแล้วเจ๊ทั้งหมดเนี่ยไม่ไหวแล้ว
จังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอน ถอนเอ้ยไปเรียนก่อนนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงพี่ไม่ให้ลงพี่ไม่ให้ลงอยากเห็นหน้ากันไหม อยากเห็นหน้ากันไหมว่าเออไอ้คนที่มันแสดงมันเป็นใครอ่ะ เอาสีไหน อยากเห็นหน้าแบบเอ้ยสีไหนใครอยากเห็นหน้าสีไหนเป็นพิเศษอะไรเงี้ยอยากเห็นปะ request ได้นะสีอะไรนะ สีชมพู คนไหนคนไหน
เซเลอร์มูนเซเลอร์มูนค่ะ
เซเลอร์มูน เซเลอร์มูนออกมาหน่อยเซเลอร์มูนมีเพื่อนๆเขา request มาว่าอยากเห็นหน้าออกมานิดนึงโอ้โหนิดนึงไม่ต้องอายแล้วน้องทำขนาดนี้อุ้ยน้องเขาไม่เปิดอ่ะอ่ะชื่ออะไรขอชื่อหน่อย ชื่อนิดนึงโอ้โหนิดนิดนึงการเงินป๊อตหรือเปล่าเนี่ยเออ ยอมป่ะยอมป่ะการเงินเออจริงๆอ่ะชื่อนิดนึงเปิดหน้ากากเลยดีกว่าพูดไม่ถนัดนิดนึงเออใจเปล่าอ่ะน่ะอ่ะใจเปล่าใจเปล่าเราอ่ะใจหรือเปล่าเออ
เปิดเลยเสื้อเขียวเสื้อเขียว
เออนิดนึงอ่ะ
ชื่อโจครับ
ชื่อโจครับ
เสียงหล่อมากเลยอ่ะ
เสียงหล่อมากแต่ไม่ยอมเปิดหน้าไม่รู้ว่ากลัวเปิดมาจะตกใจหรือเปล่า
อ่ะเอาสีไหนดีสี
เขาบอก มีคน request มาเปิดทุกคนเลย เขาบอกให้เปิดทุกคนเลยกล้าหรือเปล่า ไม่กล้าอ๋อการแสดงเมื่อครู่ทำให้อับอายมากอายยังไงใช้เวลาซ้อมกันมากี่วันเนี่ยขอตัวแทนคนหนึ่ง
นะครับ
ชั่วโมงหนึ่งใช้เวลาซ้อมกันมานานมากๆชั่วโมงหนึ่งโอ้ยยังไงก็ต้องถือว่าเป็นการแสดงที่ให้ความสนุกสนานกับพวกเราได้มากเลยทีเดียวแม้ว่าจะไม่ได้เห็นหน้าค่าตากันก็ตามอะยังไงก็ให้น้องๆเชิญกลับเข้าที่พักผ่อนกันก่อนได้ค่ะขอบคุณค่ะ